สวัสดีครับพบกับผมซูเปอร์ต้นน้ำนะครับ วันนี้เราจะมาสรุปผลการแข่งขัน Volleyball Nations League สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกนะครับที่ประเทศไทยได้แข่งกับประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งได้เริ่มการแข่งขันเมื่อเวลา ยี่สิบ นาฬิกาที่ผ่านมานะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าญี่ปุ่นชนะไปเลย สาม เซตนะครับผม เซตแรกนะครับ ญี่ปุ่นชนะไทยไปได้ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ครับ เซตที่สอง ญี่ปุ่นชนะไทยไปได้ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด และเซตที่สาม ญี่ปุ่นชนะไทยได้ ยี่สิบห้าต่อสิบหก ครับ มาดูตารางคะแนนทั้งหมดกันเลยนะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับผมก็จะเป็นเนเธอร์แลนด์กับอันดับที่สองของรัสเซียมีอยู่สามแต้มนะครับ ส่วนอันดับที่สามของตุรกีมีอยู่สองแต้มนะครับ ส่วนอันดับที่สี่คือเซอร์เบียมีอยู่หนึ่งแต้มนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าเราจะยังมีการแข่งขันอื่นๆนะครับผมใน Volleyball Nations League ไปจนถึงประมาณกลางเดือนมิถุนายนนะครับ ก็ช่วยเชียร์ช่วยให้กำลังใจนักกีฬาทีมชาติของเรานะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ชมคลิปวอลเลย์บอลในช่องซุปเปอร์ต้นน้ำนะครับผมก็ไปค้นหาได้นะครับในช่องซุปเปอร์ต้นน้ำนะครับ และสำหรับคลิปนี้ครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ